ณวัฒน์เบรกชาวเน็ต อย่าตีโพยตีพาย หลังเพจดังปล่อยภาพแนบชิด ชาล็อต ซี ทวินันท์แฉเปิดตัวแฟน กลายเป็นข่าวร้อนกระหึ่มโลกโซเชียลขึ้นมาทันที หลังมีเพจดังปล่อยภาพคู่ชาล็อต ออสติน นางงามเวทีมิสแกรนด์กับซี ทวินันท์ อนุกูลประเสริฐ นักแสดงหนุ่มดาวรุ่งช่องดังย่านอโศก ที่ดูสนิทสนมใกล้ชิดกันมากเป็นพิเศษ และข้อความกำกับในภาพว่า Miss you already พร้อมเขียนแคปชั่นกำกับโพสต์ดังกล่าวว่า วายเปิดตัวแล้วจริงหรอ แล้วเลิกกับอิงฟ้าแล้วหรอ แฮชแท็ก ชาล็อต แฮชแท็ก อิงลอต แฮชแท็ก ชาล็อต ออสติน แฮชแท็ก อิงฟ้ามหาชน แฮชแท็ก อิงฟ้าละหะ แฮชแท็ก ชาล็อต ออสติน ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันต่างๆนานา ทั้งในมุมที่ยินดี หากชาล็อตจะมีแฟน เชื่อว่าที่จิ้นกับอิงฟ้าวราหะ เป็นเพราะงานแต่ไม่ได้คบกันจริง อิงฟ้าชาล็อตไม่เคยบอกว่าเป็นแฟนกัน ทั้งคู่ต่างก็เคยบอกว่ามีคนคุยแล้ว ให้ทุกคนจิ้นอย่างมีสติ บางก็บอกว่าไม่เชื่อตามข่าวลือ และบางส่วนก็บอกว่าให้รอฟังจากปากของเจ้าตัวดีกว่า รวมถึงมีการแท็กไปที่ เฟซบุ๊ก ของ Big Boss Miss Grand อย่างณวัฒน์ อิสระไกรศีลด้วย ต่อมาณวัฒน์ได้ไลฟ์สดผ่าน TikTok ชี้แจงเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นในตอนนี้ว่า ไม่อยากให้มีแฟนคลับตีโพยตีพายไปมั่วซั่ว รอชาล็อตออกมาชี้แจงด้วยตัวเองดีกว่า และขอยืนยันว่าชาล็อตไม่มีแฟน หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ ผมไม่อนุญาตให้มีแฟนอยู่แล้ว มันไม่ใช่การละเมิดสิทธิส่วนบุคคล แต่มันเป็นไบเบิลในโลกนี้ ในสังคมบันเทิง ถ้ามีแฟนมันคือการตัดโอกาส แต่ถ้าคุณเห็นว่าไม่ได้ การมีแฟนเป็นเรื่องใหญ่ เราก็เคารพการตัดสินใจของคุณ คุณมีแฟนได้นะครับ แต่เราจะหยุดรับงานให้คุณ หยุดส่งเสริม แล้วก็จะซื้อผ้าอ้อมไปให้ ซื้อเปล ซื้ออุปกรณ์เด็กอ่อน เตรียมให้คุณ และจะส่งเสริมคุณไปอีกด้านหนึ่ง คนที่หน้าตาดีมีความสามารถ แต่ยังขาดโอกาส ขาดคนผลักดัน ขาด connection ยังมีอีกเยอะ ที่เดินตามท้องถนน แต่ในเมื่อเราหยิบคุณขึ้นมา แล้วเราทำมัน เราให้โอกาสวิ่งหางานให้คุณ ทำทุกอย่างให้คุณ คุณต้องเห็นคุณค่าสิ่งนี้มากกว่าเรื่องบางเรื่อง และยอมที่จะไม่มีแฟน แต่ถ้าคุณไม่เห็นคุณค่า จะไม่เลือกฟังเราก็ไม่เป็นไร ท่ามกลางคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นที่หลากหลายจากแฟนนางงาม และชาวเน็ตที่ได้เข้ามารับชมไลฟ์สดดังกล่าว สุดท้ายแล้วข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไร คงต้องรอให้ชาล็อตออกมาพูดอีกทีดีที่สุด